สายฝ ออนทัวร์สัปดาห์นี้ ปิงปองและนินิว เพื่อนซี้สุดฮาจะพาฝอของเราไปเที่ยวกันที่จังหวัดพิษณุโลกกันอีกหนึ่งวัน ครั้งนี้จะมาทำกิจกรรมกันแบบเต็มอิ่มกันที่ซับไพวันรีสอร์ทกิจกรรมจะเด็ดแค่ไหน ไปลุยกันเลยจ้า
นอนได้ไอ้หนู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปทำกิจกรรม
ะ
Tram Adventure ค่ะ
ทำ adventure มันทำกันได้ด้วยเหรอคะ
ซึ่ง
adventure ขนาดไหนคะเนี่ย
ลองลองแบบว่า ยกตัวอย่างโปรแกรมที่เราจะทำในวันนี้หน่อยได้ไหมคะในรีสอร์ท
กิจกรรม Tram Adventure นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่นั่งรถรางไปตาม station ต่างๆ ซึ่ง station แรกก็คือการ
นานานะคะต่อไปก็คือเป็นพระพง
ใช่ ถูกต้องค่ะ ต่อไปก็อโศกใช่ไหมคะ
อโศกไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ station แรกคือปั่นอาหารให้คุณยายแสงดาว ไปดูวิธีการปั่นอาหารให้คุณยายแสงดาวก็คือช้างในช่วงวัยชราว่าเรามีวิธีการดูแลอย่างไรบ้าง
อ๋อ
station ที่สองคือให้อาหารหมูป่าสี่ตัวเลยนะคะที่นี่มี
ซึ่งก็คือเป็นหมูป่าที่
ก็คือยื่นผักให้ปิงปองกินเลย
อ่าไม่ใช่กูค่ะ
station ที่สามคือท่องเที่ยวดินแดนไดโนเสาร์
เป็นเป็นเป็นคืออะไรอะคะ
อ่ะ ก็ดินแดนไดโนเสาร์ที่เป็นรูปปั้นของไดโนเสาร์ใช
อ๋อนึกว่ามีไดโนเสาร์จริงๆ
่
แล้วเราก็ตีต่างว่าแบบ
เออ
station ที่สี่ค่ะ ปิดท้ายพี่ปิงปองน่าจะชอบสุดก็คือทานสเต็กและน้ำสมุนไพรค่ะ
อะไรเอ่ย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลยดี
เดี๋ยวเรา
ไป
กว่า
ไปทำกิจกรรมเลยดีกว่า
เลย
โอเคค่ะ
ค่ะ ที่ซับไพวันนะคะจะมีพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยสิบเอ็ด ไร่ เป็นพื้นที่รีสอร์ท หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ นอกนั้นเป็นพื้นที่ป่า เจ็ดร้อย กว่าไร่ ที่นี่นะคะจะมีช้างทั้งหมด หก เชือกค่ะ ซึ่งทั้ง หก เชือกนี้เป็นเพศเมียทั้งหมดเลย ใช่ อายุน้อยสุดก็คือ สี่สิบสี่ มากสุดก็คือ หกสิบสี่ คือคุณยายแสงดาวที่เรากำลังจะไปปั่นอาหารให้ค่ะ
ก็คือเป็นเหมือนกับโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยก็คือเป็นแบบโรงเรียนหญิงล้วนถูกไหม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วไม่มีผู้ชายมาให้น้องเลยเหรอ
ที่ไม่มีผู้ชายเพราะว่าที่นี่ไม่ต้องการที่จะขยายพันธุ์ ที่นี่อยากเป็นที่ดูแลช้างในช่วงวัยชรา เหมือนแบบเป็น sanctuary ศูนย์เรียนรู้ช้าง
อ่าแล้วบางแคเฉาช้างอ่า
ใช่ ค่ะ เหมือนแบบว่า อ่าอยากเลี้ยงดูช้างตามวิถีธรรมชาติของเขา ที่นี่จะไม่มีการโชว์ จะไม่มีการใช้ตะขอ จะไม่มีการอ่าใช้แสดงโชว์หรือนั่งบนหลังช้างเด็ดขาด เราอยากเลี้ยงช้างตามวิถีธรรมชาติที่เขาอยู่ในป่าจริงๆ
อ่า
ดังนั้นกิจกรรมทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นก็จะเป็นกิจกรรมเชิงบวกทั้งสิ้นเลยค่ะ
อ่า
กิจกรรมของเราในซับไพวันรีสอร์ทกิจกรรมแรกก็คือ Tram Adventure ที่เริ่มต้นจากการไปปั่นอาหารให้คุณยายช้างแสงดาว ให้อาหารหมูป่า นอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้ว ยังได้ความรู้อีกด้วยนะ
คุณยายแสงดาวอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ค่ะ
อ๋ออันนี้เหรอครับคุณยายแห่งดาว
ใช่ อันนี้คือคุณยายแสงดาวค่ะ อันนี้ก็คือ station การปั่นอาหารให้คุณยายแสงดาวค่ะ